คู่กับยอดต่อคู่กับยักษ์ไม่สู้เลยไม่ใช่ตัวหุ่นเองก็ตายให้รักกันแล้วไม่แพ้ไม่แข็งสมีทีแต่ต้นตี
สเต็ปดำดงหนึ่งสเต็ป
เฮ้ย หยุด จะดะแดะแดะอยู่แล้ว อย่าทำตลกมาก อย่าทะลึ่งมากนะ เฮ้ย โอ๊ย เฮ้ยอ้วนเลย หนูแซวอยู่แล้วหนูแซวอยู่แล้ว หนูชื่อว่าอะไร หาว่าไป <laughs> จำได้ไหมเนี่ย ไม่น่าจำ
โอ้โหถูกใจคนวัดโกกราก
ว้ายเหนื่อยเหนื่อยว่ะ เหนื่อยเหนื่อยเลย
โอ้โหถวายหลวงพ่อหนึ่งที
อ้าวหลวงพ่อวัดศรีอานตามมาดูโชว์ไปหนึ่งสเต็ป
โอ้โหไปข้างหน้าโชว์คนดูข้างหน้าหน่อย
เหนื่อยเหนื่อยนะเว้ย เฮ้ย หยุด ให้ใคร ของใส่บาตรมาเปล่า โอเคโอเคโอเค โอเคโอเค โอเค
โอ้โห
สรรหามาให้ใส่นี่เด้
แหมมีหมวกเจ้าสาวมาให้ด้วยครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เต้นติ๊กต็อกอีกเลย เอา
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
โอ้ระหว่างรอรางวัลอีกหนึ่งที
เอาที่ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ใครอะ ใครเขาบอกพี่เป็นเหมือนชอบกินถั่ว มีแม่คนเดียวที่มองเห็นหนูสวยอ่ะ คุณค่ะ เอาใส่ทำเพื่อ อันนี้ใส่ทำเพื่อ อันนี้ใส่ทำเพื่ออะไร อ๋อ เฮ้ยมีเรื่องต้องคนดูผิดไหมวะ ลูกมีเรื่องต้องคนดูผิดไหม
ท่านผู้ชมครับ ผมขออนุญาตให้ท่านผู้ชมสังเกตอย่างหนึ่งที่ท่านผู้ชมยังไม่ได้สังเกต ช่วยดูที่หน้าผากดำดงเลยครับ ว่าเธอเขียนว่าอะไร
หนูเขียนว่า เอา หนูเขียนว่าอะไร ก็ติ่งก็ใช่ก็ติ่ง นู่นหนูเกี่ยวไปตั้งแต่ตอนหัวค่ำไปดูคุณนู่นหนูคุณหนุนตาตีนู่น หนูไปตามหาเขาเลย